โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Sleeping Jake ไว้นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีบวกเจ้าสามดาบกันนั่นเองด้วยหินเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์แช่แข็ง อ่ะ เนื่องจากอืมมันหาของง่ายเนาะผมเลยเลือกเป็นหินนี้อ่ะ ก็ของเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าอะไรหาตรงไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาสลักกันก่อนดีกว่า ก็เอาตามตรงนะคือกว่าจะได้เจ้าฟันฉลามมานี่คือ ผมเอารหัสหลักอะไป เอ เอฟ เค ตีเกือบทั้งวันเออกว่าจะได้สี่สิบอัน <laughs> ได้ไม่โคตรนานนะอ่ะ เรียบร้อย นี่ เป็นไง ดาบไม่โคตรเท่เลยเว้ย ก็ส่วนประกอบสองชิ้นแรกเนาะก็จะอยู่ที่โลกหนึ่งก็จะเป็นเจ้าเอ่อเนื้อปลากับเจ้าฟันของฉลามเนาะก็มา drop ได้จากกอกของอาลองนั่นเองก็ที่มัน drop เจ้าไอ้ดาบแง่งๆอ่ะเออ ก็สามารถมา drop ได้จากตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของไว้ให้ดู อ่ะ ก็ตรงก็เจ้าเกาะตรงนี้อ่ะมันฟาร์มง่ายสุดแล้วเนื่องจากมอนเลือดมันจะน้อยมาก ก็ใช้เวลาอยู่แหละอ่ะก็ผลที่แนะนำนะครับก็จะเป็นเจ้าผล Sun แล้วก็ผล Snow เนาะก็ส่วนตัวผมแนะนำว่าผล Snow น่าจะฟาร์มตรงนี้ง่ายกว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไอเทมชิ้นถัดไปกันนั่นก็คือเจ้าคริสตัลน้ำแข็งก็มาตีที่โลกสองเนาะอยู่เกาะร้อนเย็นอ่ะอ่ะ ก็ตีมอนที่ตรงนี้เลยจะมีโอกาสได้เจ้าคริสตัลน้ำแข็งด้วยก็มันจะใช้เสกบอสที่ drop หน้ากากน้ำแข็งเนาะที่ไปทำน้ำแข็งตื่น อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้หรือเปล่า โอเคนี่ไงได้ตรงอันสุดท้ายพอดีเลยอ่ะส่วนไอเทมชิ้นถัดไปนะครับก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักเพราะมันคือที่เสกเจ้าไคโดนั่นเอง อ่ะก็ drop ได้จาก เกาะกะโหลกเนาะมอนตัวนี้เลยที่อยู่ในหัวกะโหลกใช่แต่ก็ drop ยากอยู่ อ่ะก็จะมีประมาณนี้เนาะขออู้ไปตีเจ้าแป๊บ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย